ออกไปนาครับน้องบุญหลายครับ แล่นแต่เช้ามื้อนี้ <laughs> ไปนาหางัวหาควายครับพี่น้อง ปล่อยงัวออกคอกนะครับ ไปบุญหลายแล้ว ระยะทางประมาณสามกิโล <laughs> อย่าไกลออกหากินนะครับพี่น้องยามมื้อเช้า พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ ระหว่างทางนะครับ วิ่งมาราธอนกำลังแล่นออกนาครับพี่น้อง <laughs> นักวิ่งมาราธอน ลมแห้งนะครับวันนี้อากาศหนาว อากาศหนาวมากๆเลยนะครับ หนาวลมใส่บุญเดือนสาม ลมใส่งานธาตุนะครับปกติอันนี้ไม่งานธาตุละช่วงนี้งานธาตุพนม หอดทาง เขาปากทางเขาหน้าเฮาแล้วครับ จักคักทางไปหน้า <laughs> น้องบุญหลาย แห้งลมแห้ง หนาวหนาวหนาว ลงมา ออกคอกมา <laughs> ไปละ ใส่ ถังให้เพิ่นครับพี่น้อง เปิดน้ำใส่ถังไว้ เพิ่นมากินเลย ดวงตะเวนกำลังโผล่จากท้องฟ้านะครับ กำลังโผล่ขึ้น บรรยากาศท้องฟ้านะครับ กินมัมมัมกินมัมมัม นี่ละ น้องอลัน กินมัมมัม <laughs> น้ำนมเป็นฟอดอยู่ แสดงว่านมดีอยู่อีหล่า ไหนเพื่อนเนี่ย เพื่อนเนี่ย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 ฮะ กินมัมมัม น้องอารุณก็กินมัมมัมคือกัน <laughs> ยามมื้อเช้า อะ อารุณเอ้ย